สวัสดีครับ พบกับสาระความรู้สมุนไพรไทยจากเพจหมอทองใหญ่ตอนที่ สิบสี่ นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง อาการของคนนอนกรนแพ้อากาศ หรือภูมิแพ้ จะแก้ปัญหายังไงด้วยสมุนไพรไทยครับ ปัญหาการนอนกรนหรือแพ้อากาศเนี่ยนับว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับชีวิตคู่เลยนะครับ หลายต่อหลายคนที่มีปัญหาว่า สามีนอนกรนเสียงดังหรือภรรยานอนกรนเสียงดังจนทำให้ตัวเองนอนไม่หลับต้องแยกห้องนอนกัน มีให้เห็นมากมายนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับตำรับสมุนไพร ของหลวงปู่วัดคีรีวงศ์ที่นำมาใช้แก้ปัญหาในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย โดยใช้สมุนไพรง่ายๆไม่กี่ชนิดเท่านั้นเอง อันแรกก็คือ กะเพราครับ กะเพราแดงหรือกะเพราขาว ใช้ปริมาณแค่สามยอดนะครับ แล้วก็อันดับถัดมาก็จะเป็นตะไคร้ยาวประมาณหนึ่งคืบ เอามาหั่นบางๆ อันดับสามก็จะใช้พริกขี้หนูทุบพอแหลกใช้แค่สามเม็ด และก็สุดท้ายก็จะใช้ใบมะกรูด อันนี้ก็หั่นบางๆ ใช้แค่สามใบครับ นำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ มาต้มกับน้ำหนึ่งลิตร ใส่ในหม้อสแตนเลสนะครับ พอเดือดแล้วก็ให้กรองเอาแต่น้ำ นะครับ กรองกรองเอาแต่น้ำแล้ว ทีนี้เราก็ เอามา ทาน อุ่นทานวันละหนึ่งครั้งก่อนนอน ก็จะช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับนอนกรนได้ ส่วน น้ำสมุนไพรที่ต้มไว้แล้วที่เหลือก็อุ่นเอาไว้ทานวันต่อไป โดยไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นนะครับ ในระหว่างที่ทานยาเนี่ย เราก็ควรงดอาหารแสลงจำพวกของหมักดอง อาหารแปรรูปต่างๆ พวกเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นขนมจีน ของเย็นพวกน้ำแข็งน้ำเย็นนะครับ พวกชากาแฟ ชาไข่มุก เหล้าเบียร์บุหรี่ ต้องงดให้ได้นะครับ แล้วก็หันมาทานพวกข้าวผักผลไม้ ปลามีเกล็ด แล้วก็ทานดื่มน้ำที่ไม่เย็น ถ้าปฏิบัติตามนี้ได้สุขภาพก็จะดีขึ้น และก็จะสามารถแก้ปัญหา อาการ นอนกรนหรือภูมิแพ้ ที่ว่าไว้ข้างต้นได้ พบกับสาระความรู้ เกี่ยวกับสมุนไพรไทยจากเพจหมอทองใหญ่ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ